ดังทะเลลิบตา ดังภูผาสูงใหญ่ น้ำลำแบยิ่งใหญ่แผ่ไพศาลใจเราร้อนรนล้วนพ้นวิญญาณตราตรึงใจมิเคยจะลืมเลือน พ่อพร่ำยอมพลีกายและวิญญาณ ชีวิตการงานถวายด้วยชีวันนำพาเรา รักมั่นต่อกางเขน ขอเดินไป ตามทางที่รอยเท้าพ่อนำ ทุ่มเท กายใจ ทำงานสานสืบต่อไป เธอเลยลิบตา ดังภูผาสูงใหญ่ น้ำลำแม่ยิ่งใหญ่แผ่ไพศาลใจเราร้อนรนล้วนพ้นวิญญาณตราตรึงใจมิเคยจะลืมเลือน ลูกขอเดินตามในทุกเส้นทาง ใจพร้อมยอมพลี มีพ่อคอยนำไป เป็นแรงใจ เคียงข้างแบกกางเขน ขอทำตาม ดังคำที่พ่อนั้นสั่งสอน จดจำนำชีวิต พลีกรรมนอบน้อมและเชื่อฟัง ยอมละทิ้งตนเป็นทุกข์ถึงบาป ความทุกข์ความจนยอมรับด้วยยินดี ชี คงมั่นไม่หวั่นไหว ใจกายรับใช้อย่างนอบน้อมถ่อมตน ชีพนี้เป็นพยาน ทำดีดังเช่นพ่อลัมแบร์ ดังทะเลตา ดังภูผาสูงใหญ่ นามลัมแบร์
บทภาวนาขอให้พระสังฆราชปีแอร์ ลัมแบร์ เดอ ลามอต ได้รับเกียรติเป็นนักบุญ ให้เราภาวนาพร้อมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์
พวกลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงพระจิตให้นำทางชีวิตพระสังฆราชลัมแบร์ในงานธรรมทูตและการสร้างพระศาสนจักรในเอเชีย บนรากฐานอันมั่นคงของบรรดาพระสงฆ์นักบวชชายหญิงและฆราวาสที่ได้รับใช้ประชากรพระเจ้า ทั้งในเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากและในยามสงบ โปรดนำพวกลูกให้เลียนแบบท่านในความรักที่มีต่อพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน
และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อและคณะซิสเตอร์ถวายพวงมาลัยแด่พระสังฆราชปีแอร์ ลัมแบร์ เดอ ลามอตค่ะ นักเรียนที่ไม่ได้ถวายพวงมาลัยนั่งลง และร่วมกันขับร้องบทเพลงนะคะ
ยิ่งใหญ่แผ่ไพศาล ใจเรา
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึง ดวงใจลูกแสวงหาพระองค์แต่ผู้เดียว ลูกขอเทิดทูนพระองค์ เพราะโดยกางเขนศักดิ์สิทธิ์นี้ พระองค์ทรงช่วย ประชากรของพระองค์ ให้รอด อาเมน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึง ดวงใจลูกแสวงหาพระองค์แต่ผู้เดียว ลูกขอเทิดทูนพระองค์ เพราะโดยกางเขนศักดิ์สิทธิ์นี้ พระองค์ทรงช่วย ประชากรของพระองค์ ให้รอด อาเมน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึง ดวงใจลูกแสวงหาพระองค์แต่ผู้เดียว ลูกขอเทิดทูนพระองค์ เพราะโดยกางเขนศักดิ์สิทธิ์นี้ พระองค์ทรงช่วยประชากรของพระองค์ ให้รอด อาเมน
ลำดับต่อไปชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รางวัลชนะเลิศ